แม่รู้จักยายลำดวนไหม ลำดวนมีหลานชื่อเต้อะ
โอ้บักเต้คนบ้านใช่
อ๋อบักเต้บักเต้ละ
มานี่มานี่ไม่ปากคำหน่อยค่ะ
เอาเก้าอี้มาด้วย
ตีคนเนี่ย
อธิบาย
อธิบาย
ลูกคนเป็นกระเทยเป็นวะ
ฮะ เป็นกระ
ไม่
โมโห
แต่ว่ามีหลานชื่อเต้ยายชื่อยายดวน
อายุประมาณ 22 23 ใช่ปะ
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณนี้อ๋อ
เขาอยู่บ้านน้องขานะลูกหลานเขา
บ้านหนองค่าคือบ้านอะไรแม่ หมู่อะไร หมู่6อ๋อเหรออ๋อเหรอ เขาย้ายมาจากอัน สุรินทร์ เอ้ยใช่บ้านเขามาจากสุรินทร์นะครับผม
เขาใหญ่เรื่อยๆเขาใหญ่เรื่อย
อ๋อเหรอ
แล้วบ้านเลขที่ คือบ้านใครที่เนี่ยผู้ใหญ่
ข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านตอนนี้ เสียงหนึ่งชี้ว่าเต้อยู่บ้านหมู่ที่ 6 ครับ ขณะที่รับฟังชาวบ้านเราก็ยังไม่ทิ้งเบาะแสสำคัญที่ได้มาก็คือ บ้านหลังเป้าหมาย อยู่ในหมู่ที่ 4 ที่เรากำลังตามหาตอนนี้ครับ
ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาที่เราได้ข้อมูลมาก็คือหมู่ที่ 4 บ้านคุณยายลำดวนจะอยู่ที่นี่ตำบลพลงาม อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีแต่พอมาเจอผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 แล้วเขาบอกว่าไม่คุ้นไม่มีแต่ว่าพอพูดชื่อเต้ปุ๊บเขาบอกว่าอยู่บ้านอีหยังก็แม่อะไรโคกโคกค่าค่าอะไรนะ น้องน้ำค่า น้องค่าอ๋อ ชื่อเต้ หลาน ชื่อ
ร้านเมียออกบอก เมียมาจาก
อีหยังเกาะ แม่อ้อม
นี่ไม่ไงเพิ่นนะร้านเพิ่นซื้อเต้
หลานชื่อเต้
นี่มาจากสุรินทร์
ซื้ออีหลีเพิ่นซื้ออีหยังซื้อคนซื้อเต้นี่
ซื้อเต้บ่ฮู้แต่ว่าเธอเรียนหนังสือนะ
เรียนอยู่เหรอ
มีหมายถึงคนชื่อเต้มีเมียมีลูก
อ๋อ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เขาบวชเนนฤดูร้อนอยู่หันไปดู
อภิวาท อัญชลีวันทา เปิดหนังสือไปทำภารกิจ
บรรยากาศตอนนี้ก็คือกำลังดีเบตกันอยู่นะครับว่า เต้อยู่ที่ไหนตะกี้แม่บอกว่าเต้น่าจะเป็นกระเทย
น่าจะมีลูก
อีกคนบอกมีลูกมีเมีย
หน้า 21
ชาวบ้านถกกันอยู่สักพักในที่สุดก็ดูเหมือนว่าเราจะได้บทสรุปจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาวคนนี้ล่ะครับ
บ้านเลขที่บ้านอะไรนะ หมู่ 4จ้ะ ใช่ไหม
แม่นอยู่บ่เอ่ย
ป้ามีหลานซื้อ
มีหลานชื่อเต้ไหม
บ้าน เลขที่ป้าหนึ่งอยู่เนาะค่ะ
เออจตุพรอ่ะใช่ใช่
จตุพรค่ะ
จตุพรล่อเสียงล้ำใช่ไหมคะ
ล่อเสียใช่ค่ะเพิ่นมีอ้ายอยู่เนาะ เพิ่นมีอ้ายอยู่แม่นบ่ป้า
บ่แล้ว
เราไปคุยกับคุณป้าได้ไหมคะ
ไปคุยกับป้า
จ้าเดี๋ยวเสียพาเพิ่นไปหาป้าอยู่บ้านเด้อค่ะ จ้าจ้า
พี่จะพาหนูไปใช่ไหม รบกวนด้วยขอบคุณครับแม่ขอบคุณนะผู้ใหญ่ขอบคุณมากครับผม
ในที่สุดก็เจอจนได้ครับ บ้านเลขที่ที่เราตามหาและเบาะแสของคนชื่อเต้ที่ตรงเป๊ะ ทั้งชื่อและนามสกุล หลังจากเบาะแส confirm ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนสวย ก็อาสาพาเราไปพิกัดเป้าหมายทันที ปลายทางแห่งความหวังวันนี้อยู่บ้านคุณยายลำดวนครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ